อ่านี่นักเรียนครับและจุดสุดท้ายครับทางอาจารย์มาครับ
สวัสดีครับ
นี่คือธุรกิจ อะไรฮะ
อ๋อสตาร์ทอัพครับ
สตาร์ทอัพอ่านักเรียนสงสัยไม่รู้ว่าคืออะไรลูก
ค่ะ
ครับมาถามมาศึกษาลูกลงพื้นที่เพื่อทำวิจัยส่งอาจารย์ครับ
เลยครับ
คุณลุงฮะอ่าคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
จะหกสิบแล้วครับ
โอ้จะหกสิบแล้วนะฮะ
ครับผม
อ่าชื่ออะไรฮะเนี่ย
ชื่ออุดมครับ
อ่าผมชื่อวิทย์นะฮะสวัสดีคุณลุงด้วย
วิทย์คือใคร
วิทย์คือพ่อเขาฮะ
แล้วดม
ดมคือพ่อมัน เฮ้ยไอ้นั่นอะไรเนี่ย
มากินเป็นเพื่อน
เล่นเลยเล่นเลย
เออ น้องๆเขาอยากมาศึกษาเรื่องงาน
คุณลุงฮะถ้าสมมติผมอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจสตาร์ทอัพของคุณลุงเนี่ย
ครับ
สตาร์ทอัพของคุณลุงเนี่ยเกี่ยวกับ Uber หรือเป็น Grab หรือว่าเป็น Line Man นะ
อ๋อสตาร์ททีก็ห้าบาท อย่างเงี้ยผมสตาร์ทไปส่งก็ที่ห้าบาท
อ่า
แต่ถ้าเข้าไปลึกหน่อยก็แพงหน่อยครับ
อ๋อคืออย่างเงี้ย
ไม่สตาร์ทคุณไปไม่ได้แน่
อ๋อ คุณลุงว่าถ้าสมมติบอกว่าผมจะอ่าโดยสารคุณลุงเนี่ยจากเนี่ย ไปลงที่จากจากคุณลุงจะคิดผมเท่าไหร่ฮะเงิน
ร้อยนี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ผมจ่ายลุงห้าสิบสิ
ห้าสิบยังไงครับ
อ้าว ก็เราสองคนไปด้วยกันใช่ไหมล่ะ
ครับผม
อ่าคุณลุงขับใช่ไหม
ใช่
ผมนั่ง
เออ
อ่าคุณลุงก็ห้าสิบสิผมห้าสิบเป็นร้อยหนึ่ง
ไม่เกี่ยวเลยมึงเหมากูไปแล้วคุณมาจ่ายทำไมเล่า
มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงอ่ะเราสองคนไปด้วยกันใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่ะถ้าผมไปลุงไปไหม
ไป
ผมต้องจ่ายห้าสิบสิ
ห้าสิบได้ไงอ่ะ
ก็ลุงไปกับผมด้วยก็คนละครึ่ง
ไม่เกี่ยวมึงจ้างกูอ่ะ
ผมจ้างได้ยังไงเราไปด้วยกัน
ก็ไปด้วยกัน
ถ้าผมจ้างลุงลุงต้องไปคนเดียว
แต่กูขับ
อ่ะถ้าผมผมจ้างลุงอ่ะลุงไป
ไปเจ้าจักร
อ่ะให้คุณลุงร้อยหนึ่ง
เออ
จ้างลุงไปใช่ไหม
ใช่
อ่ะลุงขับไปถึงนู่นผมได้ไปกับลุงไหม
ไป
มันไม่ใช่อย่างนั้นลุงอ่ะแต่อ่ะแล้วสมมติว่าจากเดอะมอลล์บางกะปิไปลงรามคำแหง เก้าสิบสองลุงคิดผมเท่าไหร่
ก็คิดร้อยไง
คิดร้อยไม่ได้ลุงถ้าจากที่ผมเรียนธุรกิจมาแล้วนะลุงลุงคิดราคาตามซอยไปเลยเพราะหนึ่งลูกค้าจะได้ไม่รู้สึกว่าลุงเอาเปรียบเขา
ทำไม ใช่
ใช่ไหม
นี่ลุงโง่ตรงนานขับมาหลายปี
อ่าถ้าผมมาจากลาดพร้าวลงรามคำแหงเก้าสิบสองต่อไปนี้ลุงคิดเท่าไหร่
เก้าสิบสอง
อ่าเก้าสิบสองถ้าผมนั่งจากบางกะปิไปลงลาดพร้าวหกสิบลุงคิดผมเท่าไหร่
ก็หกสิบ
อ่าอย่างเงี้ยสบายใจ
เออ
ถ้าผมนั่งมาจากพระประแดงมาลงอ่า รามคำแหงซอยหนึ่งลุงคิดผมเท่าไหร่
หนึ่งบาท
อ่านั่นแหละเงี้ยก็สบายใจ
โอ้โหโง่ต้องนานเลยหน้าตายเลย อะไรของมึงเนี่ย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.